เวเนซุเอลาเนี่ยเจ็บแล้วจำนะครับถึงแม้สหรัฐอเมริกาจะตามง้อนะฮะมีการหงายบาทด้วยเนี่ยนะแต่ว่าใจก็ยังคงอยู่กับฝั่งจีนนะครับมีการโปรยคำหวานขอร่วมเข้ากับกลุ่ม บริกส์ อีกด้วยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้ตรงสมัครเนี่ยนะฮะเช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของเวเนซุเอลาครับซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศในกลุ่มละตินอเมริกาครับหากใครนึกถึงประเทศนี้เนี่ยก็จะถึงเรื่องของปริมาณน้ำมันสำรองนะครับที่มีมากที่สุดในโลกใบนี้ครับแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เคยมั่งคั่งร่ำรวยในเขตละตินอเมริกานะครับแต่ก็นั่นแหละครับมีเหตุการณ์เรื่องของการบริหารเงินที่ผิดพลาดนะครับทำให้เงินเฟ้อเนี่ยกระจุยกระจายถือว่าเป็นต้นแบบนะครับเงินเฟ้อหรือว่า hyperinflation เนี่ยไปทั่วโลกเลยนะอารมณ์แบบว่าค่าเงินเนี่ยไร้ค่าซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับก็มีภาพจำลองนะครับที่บอกว่าเงินเท่านี้เนี่ยซื้อไก่ได้แค่ตัวเดียวนะหรือเงินเป็นตั้งเนี่ยซื้อทิชชู่ได้แค่ชิ้นเดียวนะครับก็เรียกว่าเงินเนี่ยไร้ค่าไปเลยถึงมันจะมีน้ำมันสำรองมากสุดในโลกเองก็ตามครับซึ่งล่าสุดนะครับมีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญก็คือผู้นำเวเนซุเอลาเนี่ยคุณมาดูโรนะครับก็ต้องการให้จีนเนี่ยช่วย support เขาเข้ากลุ่ม บริกส์ หน่อยนะครับก็แปลว่าอยากจะเข้ากลุ่ม บริกส์ เนี่ยใจจะขาดแล้วนะครับเอาจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่ากลุ่ม บริกส์ เองเนี่ยก็มีน้ำมันค่อนข้างเยอะนะฮะทั้งรัสเซียเองก็ตามทั้งอิหร่านซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี ครับและถ้าได้เวเนซุเอลาที่มีปริมาณ reserve ที่มากที่สุดในโลกเข้ามาร่วมกลุ่มแล้วเนี่ยนะครับบอกได้ว่ากลุ่ม บริกส์ กลุ่มนี้นี่นะครับครอบครองตัว reserve น้ำมันของโลกเนี่ยนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้เลยครับก็จะไปพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำไมสหรัฐอเมริกาถึงหงายบาทรวมถึงทำไมเวเนซุเอลาเนี่ยต้องการเข้าร่วมกับกลุ่มจีนนี่นะครับจะขอพูดถึงเหตุการณ์เรื่องราวของเศรษฐกิจเวเนซุเอลาสักนิดหนึ่งแล้วกันฮะต้องบอกว่าช่วงต้นในปี สองพัน นี่นะครับเป็นช่วงที่เวเนซุเอลาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับก็คือราคาน้ำมันเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับแต่ต้องบอกว่าการปกครองของเวเนนี่นะครับก็ไม่ได้ดูโปร่งใสตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้วนะครับมีปัญหาเรื่องของการทุจริตนะครับมีการแปรรูปที่ดินนะฮะเอามาให้ชนชั้นชาวนาหลายคนก็ไม่ได้พอใจในทีแรกนะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะเข้าครอบงำนะครับบริษัทน้ำมันของรัฐครับแต่พอมาปี สองพันสี่ เป็นต้นมานี่ครับราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งทะยานสูงมากๆเลยนะครับจะเห็นจากกราฟว่าเป็นก้อนที่ใหญ่มากๆเลยเติบโตจากเดิมนะ จี ดี พี เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อย billion เนี่ยนะครับขึ้นไปถึง สี่ร้อยนะครับก็คือโตไปสี่เท่าเลยฮะพอพวกเขารวยขึ้นนี่ครับก็ใช้เงินเนี่ยนะทำการแจกจ่ายนะครับทำโครงการเพื่อสังคมมากมายนะครับรวมถึงเนี่ยพยายามจะควบรวมกิจการอื่นๆนะครับเข้าเป็นของรัฐอีกด้วยเช่นเรื่องของปูนซีเมนต์คมนาคมพวกไฟฟ้าเนี่ยโอนเข้ารัฐหมดเลยเพราะว่ารัฐตอนนั้นใหญ่มากๆครับแต่ต่อมานะครับน้ำมันทั่วโลกเนี่ยตกต่ำนะครับเวเนซุเอลาเนี่ยก็ร่วงยับไปด้วยกันนะความถดถอยครั้งใหญ่ก็เลยเข้ามานะครับค่าเงินเนี่ยเสื่อมค่าเศรษฐกิจประสบปัญหาไฟฟ้าดับนะครับรัฐบาลก็มีการลดค่าเงินอีกครั้งหนึ่งด้วยอีกทั้งในปี สองพันสิบสามนะครับผู้นำเนี่ยคุณฮูโกชาเวสเนี่ยมาเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนมือให้กับคุณมาดูโรเนี่ยครับเข้ามารับช่วงต่อครับสุดท้ายเนี่ยราคาน้ำมันก็ดิ่งลงต่อเนื่องนะฮะวิกฤตก็มากมายเงินเฟ้อก็กระฉูดนะครับเงินเนี่ยไร้ค่าเลยครับมีการประท้วงนะครับต่อต้านการปกครองของมาดูโรกันอย่างหนักหน่วงนะฮะซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับถึงแม้จะมีเงินเฟ้อมากมายนะแต่คุณมาดูโรเนี่ยก็ได้รับตำแหน่งผู้นำอีกครั้งหนึ่งนะแต่การเลือกตั้งครั้งนั้นก็มีข้อโต้แย้งอะไรมากมายนะครับก็เกิดเป็นวิกฤตทางการเมืองมากขึ้นนะครับเมื่อผู้นำฝ่ายค้านคุณฮวนกวยโดนะฮะก็ได้ถูกรับรองจากทางสหรัฐอเมริกาว่านี่แหละคือประธานาธิบดีคือผู้นำของทางเวเนนะกล่าวคือในช่วงนั้นเนี่ยมีผู้นำสองคนนะครับวุ่นวายพอสมควรเลยสหรัฐอเมริกาทำการอายัดนะครับเงินของรัฐบาลนะโดยให้คุณกวยโดเนี่ยนะครับเบิกได้นะฮะรวมถึงทำการคว่ำบาตร sanction เวเนครั้งใหญ่อีกด้วยครับเหตุผลเนี่ยก็มาจากว่าความกังวลนั่นแหละนะครับเรื่องสิทธิมนุษยชนครับการคอร์รัปชันนะครับการพังทลายของสถาบันประชาธิปไตยโดยมุ่งเน้นการคว่ำบาตรไปยังบริษัทน้ำมันแห่งชาตินะครับของเวเนครับก็คือตัว พี ดี วี เอส เอ นะครับซึ่งอเมริกามีความตั้งใจในการจะโอนรายได้จากน้ำมันตรงนี้นะครับให้ทางรัฐบาลคุณกวยโดครับทำให้รายได้ของเวเนเนี่ยตกต่ำลงไปอย่างหนักนะครับแล้วก็มีข้อพิพาทวิจารณ์กันมากมายว่าเอาจริงๆนะถึงอเมริกาอาจจะหวังดีก็ได้นะครับที่ต้องการให้เวเนซุเอลาเนี่ยกลับเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยมีมนุษยชนอะไรต่างๆนะแต่คนก็โจมตีว่าที่เวเนเขาพังยับยับเนี่ยก็เพราะว่าเองเนี่ยไปคว่ำบาตรไป sanction เขาครับไปมาคนซวยก็คือประชาชนนั่นแหละนะครับโดนทั้งขึ้นทั้งล่องครับไม่ว่าใครมาก็โดนฮะดังนั้นจะเห็นนะครับว่าเวเนซุเอลาเนี่ยนะก็โดนคว่ำบาตรการ sanction อย่างหนักนะครับรัฐบาลของฝั่งอเมริกาเองก็ตามเนี่ยนะครับก็ไปหนุนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะตอนที่ถูกคว่ำบาตรลูกผีลูกคนแบบนี้เนี่ยก็มีจีนนั่นแหละครับคอยยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับเพราะจีนเองก็ต้องการน้ำมันอยู่แล้วเวเนเนี่ยนะฮะถึงเศรษฐกิจจะยับยุยี่เพียงใดนะครับไฟฟ้าจะดับเนี่ยแต่ก็ยังมีน้ำมันที่เป็นสากลคนโปรดปรานยังไงก็มีค่านะครับจีนเนี่ยก็เลยให้กู้เงินนะครับแล้วก็ซื้อน้ำมันเวเนเนี่ยเข้ามาครับแต่ด้วยความที่เงินเฟ้ออยู่รุนแรงนะครับการกำลังการผลิตต่างๆนามันก็ชักชะงันนะครับข้าราชการข้าราชการก็ลาออกกันหมดมันอยู่ไม่ได้ครับค่าเงินมันสูญเสียหมดครับก็เรียกว่าไม่มีคนทำงานไฟฟ้าติดๆดับๆหมดเลยฮะซึ่งก็กลับเข้ามาในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับคุณมาดูโรเนี่ยก็ทำการไปเยี่ยมที่จีนนะครับแล้วก็แสดงเจตจำนงที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มบริกส์ครับเอาจริงก็ต้องบอกเลยว่ากลุ่มบริกส์นะครับมีผู้นำที่อยู่ในเขตละตินอเมริกาเช่นเดียวกันนะนั่นคือทางบราซิลครับคุณลูลานั่นเองนะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเห็นชอบนะครับให้เวเนเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มบริกส์ครับปัจจุบันนะครับจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะครับแล้วก็เป็นเจ้าหนี้เบอร์หนึ่งของทางเวเนซุเอลาอีกด้วยซึ่งการเยือนของประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรครั้งนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็วิเคราะห์ว่ามีประเด็นเรื่องของการจัดหาเงินทุนใหม่นั่นแหละนะครับและการชำระหนี้และก็การค้าขายน้ำมันกันครับซึ่งปัจจุบันนะครับเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นหนี้จีนอยู่มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งยอดหนี้ของทางเวเนซุเอลากับทางจีนเนี่ยครับก็มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับทางรัฐบาลของคุณมาดูโรเนี่ยนะก็ทำการกู้ยืมเงินจีนไปอีก สิบเก้า billion ดอลลาร์ครับซึ่งความจริงแล้วนะครับถึงแม้ว่าทางเวเนซุเอลาจะมีน้ำมันสำรองเนี่ยมากสุดในโลกก็ตามนะครับแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการขุดเจาะการขนส่งน้ำมันนั้นเนี่ยเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากนะครับรวมถึงไม่ได้มีเงินลงทุนในการขุดเจาะมากด้วยนะครับซึ่งทางรัฐบาลมาดูโรเนี่ยครับก็กำลังเจรจากับจีนนะเกี่ยวกับการชำระหนี้นะครับแล้วก็ขอสินเชื่อใหม่นะครับในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จะสร้างขึ้นในเวเนนะครับและถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทของทางจีนเองครับแต่ว่าความพยายามในการที่จะขอกู้เงินจีนเนี่ยครับก็ทำการล้มเหลวไปนะครับเพราะว่าเวเนเนี่ยโดน sanction นะก็ไม่รู้จะเอาเงินตรงไหนมาคืนนะครับแบบว่ามันก็ที่ไปที่มาของเงินเนี่ยก็เหี้ยนหมดแล้วนะครับแต่บังเอิญครับไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายนะครับมันเกิดวิกฤตน้ำมันทั่วโลกการขาดแคลนทั่วโลกถูกต้องใช่ไหมครับแล้วเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับก็เลยถูกหงายบาตรโดยทางอเมริกาครับอเมริกาเนี่ยยังไงก็ต้องการที่จะแบบน้ำมัน supply มากขึ้นบนโลกพิกดดันทำให้ราคาน้ำมันร่วงถูกไหมฮะขอซาอุซาอุก็ไม่ให้นะครับรัสเซียเองนี่ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยก็เลยมาหันเหเข้าสู่เวเนซุเอลานะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะเคยซื้อน้ำมันถึง ห้าแสน ดอลลาร์นะครับวันนี้เนี่ยอเมริกาก็กลับมาซื้ออีกแล้วนะแต่จะเริ่มที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันก่อนนะครับแล้วคาดการณ์ว่าจะถึง ห้าแสน บาร์เรลต่อวันเท่าเดิมในที่สุดครับซึ่ง action อันนี้ของคุณโจไบเดนทำให้เวเนซุเอลาเนี่ยหรือว่าลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตอาจจะถึง สอง ล้านบาร์เรลต่อวันครับในขณะที่ประเทศนี้ถูกคว่ำบาตรอยู่เนี่ยจีนก็ทำการซื้อน้ำมันเวเนนะครับราวๆ สามแสนเก้าหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับอาจจะผ่านทางของมาเลเซียเป็นทางผ่านไปยังจีนเหมือนที่อิหร่านส่งไปที่จีนก็เช่นเดียวกันครับก็เรียกว่าหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรนะครับและโครงการโปรเจกต์น้ำมันในเวเนนี่นะครับทาง ซี เอ็น พี ซี เนี่ยซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของทางจีนนะครับทำการถือหุ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในโปรเจกต์เปโตรเลล่าชิโนเวนซ่านะครับหากพูดอีกอันนึงก็หมายความว่าการที่หงายบาทให้เวเนนี่นะฮะก็ถือว่าเสร็จบริษัทจากจังจีนเลยก็ว่าได้ครับเพราะจีนเนี่ยก็ไปสวมลงทุนในเวเนทำโครงสร้างพื้นฐานด้านการขุดเจาะพลังงานน้ำมันไปแล้วเพราะว่าเวเนไม่มีเงินนะครับอีกอย่างเนี่ยเป็นหนี้จีนเยอะด้วยนี่นะฮะก็โดนแทรกแซงไปซะเยอะฮะหากดูจาก move เนี่ยจะเห็นภาพนะครับว่าการที่เวเนซุเอลาเนี่ยนะเจ็บครั้งก่อนเนี่ยโดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรนะครับโจมตี sanction อย่างหนักหน่วงไปหนุนนะครับรัฐบาลฝ่ายค้านที่ตั้งขึ้นมาเองเนี่ยนะฮะแต่ว่าได้จีนมาช่วยไงแต่การช่วยของจีนเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเป็นเหมือนคนดีมาช่วยอะไรนะครับเขาก็ต้องมีการผลตอบแทนถูกไหมก็มีการปล่อยกู้เงินแล้วก็หวังน้ำมันของเวเนนั่นแหละนะครับแต่พอถูก sanction ถูกคว่ำบาตรเนี่ยจีนเองก็จะซื้อตรงๆมันก็น่าเกลียดไงเพราะว่าเขาคว่ำบาตรกันถูกไหมก็ซื้อแบบทางอ้อมเอาและการคว่ำบาตรของอเมริกากับทางเวเนซุเอลาแบบนี้เนี่ยทำให้เวเนเนี่ยไม่มีทางเลือกก็ต้องหันเข้าไปจับกับจีนมากขึ้นนะครับซึ่งก็เข้าใจได้แต่เขาไม่เอาจีนเขาก็ต้องตายแง่ๆนะฮะความแน่นแฟ้นเวเนกับจีนเนี่ยยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอมีกลุ่มบริกส์ขึ้นมาเนี่ยทางบราซิลก็ได้ทีเลยจะเอาเวเนเข้ากลุ่มด้วยนะครับพร้อมทั้งราคาน้ำมันเนี่ยสูงขึ้นเนี่ยนะฮะทางอเมริกาก็ทำการเข้าซื้อน้ำมันเวเนถูกไหมฮะเปิดหงายบ่ายมากขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้นเนี่ยเวเนก็ลืมตาอ้าปากได้มีการลงทุนในโครงสร้างพลังงานจะขายขึ้นไปมากขึ้นผลิตมากขึ้นแต่ว่าแหมติดกับดักจีนพอสมควรนะครับจีนเองก็สวมรอย หุ้นส่วนกับบริษัทเมเนเลยในการลงทุนด้วยแล้วก็ค้าขายให้อเมริกานี่ก็ได้ได้หลายเด้งสะใจกันไปเลยครับเห็นภาพได้ว่าการที่สหรัฐอเมริกานี่ครับทำการนโยบายเรื่องของพลังงานสะอาดสีเขียวด้วยนะฮะแล้วก็ดำเนินนโยบายทางการต่างประเทศหลายๆอย่างเนี่ยก็ทำให้ประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะครับไม่ใช่ว่าจะเจ็บปวดนะฮะกับพังงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งราคาน้ำมันดีนะครับศัตรูเนี่ยก็เข้มแข็งขึ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งมิตรเดิมๆเช่นซาอุดิอาระเบียเนี่ยวันนี้ก็ไม่ค่อยได้จะเกรงใจอเมริกาเท่าไหร่แล้วก็มาเข้ากลุ่มบริกส์มากขึ้นครับแต่นี่เพิ่งเป็นการแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับกลุ่มบริกส์ยังไปต่อได้อีกนะฮะหรือว่าอเมริกาจะมีลูกไม้เล่นอะไรบางอย่างที่จะมาตบกลุ่มบริกส์ให้ลงไปเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องติดตามรอดูตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและถ้าคุณสนใจนะครับชอบก็คือกดให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยสุดท้ายถ้าใครนะครับสนใจเรื่องของความรู้เพิ่มเติมนะเป็น premium content เนี่ยกดสมัครห้องเรียนวงในข้างล่างครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าสุดท้ายถือนั่นกว่าก็ด้วยก่อนสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.